วันนี้เราจะมาเรียนรู้ แนวทาง ในการดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้า เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราในพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบ วันนี้มีอยู่ สิบเจ็ด ข้อนะคะ วันนี้เราเรียนไม่เยอะ สดุดี บทที่ สี่สิบ เป็นบทเพลงคำอธิษฐานสรรเสริญของดาวิด ดาวิดท่านมีประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้า เมื่อท่านต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ ทำให้ท่านมีความทุกข์ร้อนใจ ท่านได้สัมผัส ถึงในความช่วยเหลือที่พระเจ้าทรงช่วยเหลือท่านนะคะ พระเจ้าทรงช่วยกู้ท่าน ท่านก็จึงเขียน เป็นพยานนะคะ บรรยายออกมาเป็นบทเพลงสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้า บทเพลงของท่านทำให้คนอื่นๆที่ได้ยินได้ฟังและเขาก็ร้องนะคะ เขาทุกคนที่ได้ยินได้ฟังก็มีความเชื่อในพระเจ้าเที่ยงแท้พระองค์เดียว ทำให้พวกเขาทุกคนที่ได้ยินก็มีความมั่นใจในพระเจ้า ท่านก็ได้นำสั่งสอนเราในการดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้า เมื่อเรา กระทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า เราต้องมีความมานะอดทนและก็รอคอย ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในช่วงชีวิตของเรานะคะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือว่าเรื่องที่ร้ายเลวเลวร้ายก็ตามนะคะ ไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นให้ให้เรายึดพระเจ้าไว้ให้มั่น ให้เราพระเจ้าไว้เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรานะคะ รักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจ สิ้นสุดจิต สิ้นสุดกำลังความคิด แล้วเราเองก็รับใช้พระเจ้า รับใช้ซึ่งกันและกันนะคะ คือเราต้องอยู่ร่วมกันในคริสตจักร ร่วมอยู่ร่วมกันเป็นพี่น้องเนาะพูดง่ายๆ แล้วเราก็ต้องเป็นพยานแบ่งปันเล่าเรื่องราวของพระเจ้าให้ผู้อื่นฟังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในพระธรรม สดุดีบทที่ สี่สิบ ข้อหนึ่งเรามาดูด้วยกันนะคะ ข้าพเจ้าได้เพียรรอคอยพระเจ้า พระองค์ทรงเอน พระองค์ลงฟังคำ ร้องทูลของข้าพเจ้า สดุดีตลอดชั่วชีวิตของท่านนะคะ ท่านอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าตลอดชีวิตของท่าน และท่านเองก็มีความอดทน ท่านก็รอคอย ความช่วยเหลือจากพระเจ้านะคะ บางทีพระเจ้าก็ตอบช้า บางทีพระเจ้าก็ตอบทันทีนะพูดง่ายๆ บางครั้งพระเจ้าก็ช่วยท่านในทันทีทันใด แต่บางครั้งพระเจ้า ก็ให้ท่านรอคอยนะคะ เราก็เหมือนกัน บางทีพระเจ้าก็ตอบเราทันที บางทีพระเจ้าก็ให้เรารอนะคะ ท่านก็บอกเราว่า พระเจ้าทรงเอนพระองค์ลงฟังคำร้องทูลของท่าน ก็หมายความว่าพระเจ้าทรงเอาพระทัย ใส่ ฟังคำอธิษฐานของท่านนะ ก็คือเอาใจใส่ฟังคำอธิษฐานของท่าน พระเจ้าทรงสดับฟังคำอธิษฐานของเราทุกคนที่ร้องทูลขอต่อพระองค์นะคะ ให้เราร้องทูลพระองค์ฟังเราอยู่ เรามาดูข้อต่อไปข้อที่สอง พระองค์ทรงฉุดข้าพระองค์ขึ้นมาจากหลุมอันน่าสยด อันน่าสลด ออกจาก เลนตม แล้ววางเท้าของข้าพระองค์บนศิลากระทำให้ย่างเท้าของข้าพระองค์มั่นคง สดุดีท่านเป็นพยานบอกเราถึงประสบการณ์ของท่านในช่วงชีวิตของท่านในขณะนั้น ท่านผิดพลาดนะคะเราทุกคนมีสิทธิ์ผิดพลาดทั้งนั้นก็คือเรา เราผิดพลาดและท่านก็เหมือนกันท่านตรงนี้ท่านผิดพลาดในชีวิตของท่านนะคะท่านก็บอกว่าท่านผิดพลาดก็ตกลงไปในหลุมลึก ที่มืดมิดน่ากลัวนะคะตกลงไปในโคลนตมที่สกปรกก็เลนตมเนี่ยนะคะก็คือตกลงไปในโคลนตมที่สกปรกก็คือหมายเป็นความบาปที่ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่เกิดเป็นความบาปของเรานะคะตั้งแต่เกิด ท่านได้กระทำความผิดบาปไปนะคะก็คือท่าน ผิดพลาดทำความผิดบาปไป ทำไปด้วยความหน้ามืดตาลายนะพูดง่าย บางทีความบาปมันก็เข้ามาครอบงำและทำให้ตก ท่านก็ตกอยู่ในความตายฝ่ายจิตวิญญาณนะคะค่าจ้างของความบาปก็คือความตายท่านและท่านเองก็ได้รู้สึกสำนึกตัวเองขึ้นมานะคะและท่านก็อธิษฐานสารภาพความผิดบาปของท่าน ต่อพระเจ้าพระเจ้าทรงให้อภัยในความผิดบาปของท่านและท่านเองมีความมานะอดทนรอคอยพระเจ้า การอดทนรอคอยทำให้ได้รับท่านได้รับพระพรจากพระเจ้านะคะ พระเจ้าทรงอวยพระพรท่านเมื่อท่านมีความอดทนในความทุกข์ยากของท่านนะคะก็พระเจ้าก็ ตีท่านนานนะพูดง่ายๆก่อนท่านจะ ได้รับพระพรแต่ท่านก็ให้เราที่จะมั่นใจพระเจ้าพระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของเราพระเจ้าทรงอวยพระพรแน่นอนเมื่อเรา ทำได้ตามมาตรฐานที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้สำหรับเรา ท่านบอกว่าเมื่อท่านอดทนท่านก็ได้รับพระพรจากพระเจ้านะคะพระเจ้าทรงฉุดท่านขึ้นจากหลุมลึก ขึ้นจากเลนตมก็โคลนตมนะคะก็คือพระเจ้าทรงให้อภัยในความผิดบาปของท่านพระเจ้าฉุดขึ้น จากความบาปนะคะพระเจ้าก็ฉุดท่านขึ้นมาพระเจ้าทรงช่วยเหลือท่านออก มาให้พ้นจากสถานการณ์ที่เลวร้ายและเป็นอันตรายต่อชีวิตของท่าน ท่านได้รับความปลอดภัยนะคะในช่วงนั้นท่าน ถูกพระเจ้าตีสอนและพระเจ้าก็ช่วยเหลือท่านพระเจ้าทรงช่วยกู้ท่านให้พ้นจากความตายฝ่ายจิตวิญญาณ พระเจ้าทรงวาง เท้าของท่านไว้บนศิลาทำให้ท่านสามารถยืนขึ้นบนที่มั่นคงนะคะพระเจ้าทรงทำ ทรงกระทำให้ย่างเท้าของท่านมั่นคงท่านสามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมั่นคงในพระเจ้านะคะเมื่อพระเจ้าทรงตีสอนพระเจ้าให้อภัยพระเจ้าก็ทรงอวยพระพรท่านทำให้ท่านมีความมั่นใจในการเดินไปกับพระเจ้านะคะเรามาดูข้อต่อไปข้อที่สาม พระเจ้าพระองค์ทรงบรรจุเพลง ใหม่ในปากข้าพเจ้าในบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าของเราคนเป็นอันมากจะเห็นและเกรงกลัวและวางใจในพระเจ้า สดุดีท่านได้รับพระพรในการที่พระเจ้า ในการที่ท่านอดทนนะคะพระเจ้าก็ทรงอวยพระพรท่านก็อดทนรอคอยพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐาน ท่านก็ได้รับพระพรพระเจ้าก็ประทานพระเจ้าทรงประทาน เพลงสรรเสริญบทใหม่ให้แก่ท่านนะคะ ท่านเป็นคนชอบที่ ดีดพิณเนาะชอบประพันธ์บทเพลงเพื่อชีวิตสรรเสริญพระเจ้านะท่านก็ชอบร้องเพลงด้วย พระเจ้าทรงบรรจุเพลงบทใหม่สรรเสริญ พระเจ้าในปากของท่านนะคะท่านก็จะ ประพันธ์เพลงขึ้นมาแล้วก็จากชีวิตของท่านนะท่านก็ออกมาเป็นบทเพลงนะคะ ในสถานการณ์ของ ชีวิตของท่านที่ท่านได้รับนะคะท่านก็บรรยายออกมาเนาะ แล้วท่านเองก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วยอำนาจของพระเจ้าท่านขอบพระคุณพระเจ้า คนเป็นอันมากเห็นท่านสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าพวกเขาก็มีความเกรงกลัวและยำเกรงพระเจ้าและมีความไว้วางใจในพระเจ้านะคะเพราะว่าดาวิดเป็นพยานด้วยชีวิตของท่านนะเรามาดูต่อไปข้อสิบสี่ คนที่วางใจในพระเจ้าก็เป็นสุข ผู้ไม่ได้หันไปหาคนจองหองหรือไปหาบรรดาผู้ที่หลงเจินไปตามความเท็จสดุดีท่านแนะนำสั่งสอนเราให้มีความไว้วางใจในพระเจ้าเที่ยงแท้พระองค์เดียว คนใดที่ไว้วางใจในพระเจ้าก็เป็นสุขนะคะท่านก็บอกเราเนี่ย เราจะได้รับสันติสุขในพระเจ้า ท่านสั่งเราไม่ให้เรา ไปตามทางของคนธรรมอ่ะก็คือไม่ไปตามคนธรรม คนธรรมก็จะมีลักษณะของความบาปที่ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่เกิดก็จะเห็นได้ชัดแต่ก็จะเป็นคนที่โอ้อวดเย่อหยิ่งยะโสจองหองเนี่ยนะคะอนงตน คนอธรรมนี่ก็จะหลงเจินไปตามความเท็จที่โกหกหลอกลวงตัวเองอ่ะเขาก็คิดว่าเขาเก่งคิดว่าเขายิ่งใหญ่อ่ะก็คือหลอกลวงตัวเอง แล้วก็โกหกหลอกลวงคนอื่นให้หลงเชื่อไปนะคะเพราะคนที่เชื่อก็จะเป็นลูกน้องของพวกเขา ก็จริงๆแล้วมนุษย์ก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้านะคะ ก็มนุษย์ก็คือคนอธรรมก็จะโอ้อวดตัวเองเนาะเรามาดูข้อต่อไปดาวิดก็บอกเราว่าให้ไม่ให้เราไปตามคนอธรรม เรามาดูข้อที่ห้า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ พระองค์ได้ทรงทวีพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์และพระ ดำริของพระองค์แก่ข้าพระองค์ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมพระองค์ถ้าข้าพระองค์จะประกาศและบอกเล่าแล้วก็มีมากมายเหลือที่จะนับ สดุดีท่านสรรเสริญยกย่องในพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระเจ้าพระเจ้าเท่านั้น ที่สามารถกระทำได้ในทุกสิ่งพระเจ้าทรงเป็นผู้วางแผนที่ดีไว้สำหรับคนของพระเจ้านะคะสำหรับชีวิตของเราพระเจ้าก็ทรงกำหนดลิขิตชะตาชีวิตของเราไว้แล้วพระองค์ก็ทรงวางแผนไว้ให้เราอย่างดีนะคะ พระเจ้าทรงเรียกและเลือกท่านให้เป็นคนของพระเจ้าท่านก็ได้รับสิทธิพิเศษ พระเจ้าทรงเปิดเผยให้ท่านรู้และมีความเข้าใจในการดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้า ท่านก็บอกท่านบอกเราเนี่ยไม่มีผู้ใดเทียบเทียมพระเจ้าเที่ยงแท้พระองค์เดียว และตัวของท่านเองจะประกาศบอกเล่าเรื่องราวของพระเจ้าซึ่งมีมากมายเหลือที่จะนับได้ก็คือมีมากมายพระเจ้าทรงกระทำไว้นะคะหรือพระเจ้า ทำไว้อย่างมากมายพระเจ้าทรง ช่วยเหลือคนของพระเจ้า ให้เป็นไปตามแผนการของพระเจ้าที่ทรงกำหนดไว้ตั้งแต่ก่อน ก็คือพระเจ้าทรงกำหนดไว้อย่างไรนะกำหนดเราไว้อย่างไรพระเจ้าก็จะทรงดันเราให้สำเร็จอ่ะก็คือพระเจ้าทรงมีพระประสงค์อะไรในชีวิตของเราพระองค์ก็จะทรง ช่วยเราแล้วก็ ให้ดันเราให้ทำให้สำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะคะตามเป้าหมายที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ไว้สำหรับชีวิตของเรา เรามาดูข้อที่หก เครื่องสัตวบูชาและเครื่องบูชาพระองค์ไม่ประสงค์ข้าพระองค์ทรงเบิก พระองค์ทรงเบิกหูของข้าพระองค์เครื่องเผาบูชาและเครื่องบูชาไถ่บาปพระองค์ไม่ได้ทรงเรียกร้อง แต่โดยดีท่านแนะนำสั่งสอนเราสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์มากที่สุดในชีวิตของเราผู้เชื่อทุกคนนะคะ ไม่ใช่เครื่องสัตวบูชาหรือว่าเครื่องบูชาพระเจ้าไม่ทรงประสงค์ เครื่องเผาบูชาหรือ และเครื่องบูชาไถ่บาปนะคะพระเจ้าไม่ได้เรียกร้องจากเราสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงพิธีกรรมต่างๆ ของคนในพันธสัญญาเดิม พวกเขากระทำไปนะคะพวกก็ทำไปตามที่พระเจ้าสั่งและทำไปจนเป็นความเคยชินอ่ะทำก็ทำแบบทำส่งเดชไปเงี้ย แต่จิตใจภายในของพวกเขาไม่ได้สำนึกในความผิดบาปของตัวเองนะคะ พระเจ้าทรงประสงค์ให้คนของพระเจ้า คือพูดง่ายๆว่าต้องเชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าทรงประสงค์ให้คนของพระเจ้าอุทิศถวายชีวิตตัวเองแด่พระเจ้าก็ถวายทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณให้พระเจ้าทั้งหมด ท่านสดุดีบอกว่าพระเจ้าทรงทรงเบิกหูก็คือเปิดหูของท่าน ให้มีความกระตือรือร้นที่จะเชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้า พระเจ้าทรงให้ท่านได้ยิน พระบัญญัติของพระเจ้า และเชื่อฟัง คำว่าเบิกหูมีอีกความหมายหนึ่งก็คือเปิดหูหรือว่าเจาะหูนะคะก็หมายถึงการเจาะ เจาะ หู เพื่อให้เพื่อเป็นเครื่องหมายของคนรับใช้ในสมัยก่อนนะคะก็คือเป็นเครื่องหมายของคนรับใช้ที่ปฏิญาณตัวเองว่าจะรับใช้เป็นทาสที่สัตย์ซื่อต่อเจ้านายนะคะเมื่อเขาเป็นทาสเขาจะสัตย์ซื่อกับเจ้านาย ที่เขาเขาจะต้องรักเจ้านายคนนี้ไปตลอดชีวิตของเขานะคะสดุดีท่านยอมจำนงต่อพระประสงค์ของพระเจ้า แล้วในข้อนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะพระ พระเยซูคริสต์ทรงถวายพระกายของพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของ เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของมนุษย์นะคะพระเยซูคริสต์ทรงเชื่อฟัง และประพฤติปฏิบัติตามถ้อยคำคำสั่งของพระเจ้าพระบิดาทุกประการ พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ให้ ทรงมีพระประสงค์ให้เราที่จะเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าเชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้าในพระคริสตธรรมคัมภีร์ เมื่อเรา มาร่วมกันนมัสการพระเจ้าในคริสตจักรตามสถานที่นมัสการนะคะเราเองก็ควรที่จะสำรวจท่าทีภายในจิตใจ ตัวของเราเองอยู่เสมอนะคะเมื่อเราไปนมัสการพระเจ้าเนาะให้เราสำรวจท่าทีภายในจิตใจของเราถวายชีวิตของเราเองแด่พระเจ้าก็คือให้เชื่อฟังและรับใช้พระเจ้าตลอดชีวิตของเรา คือให้เราเชื่อฟังนะพูดง่ายๆพระเจ้าทรงต้องการลูก ลูกที่เชื่อฟังพ่อนะพูดง่ายๆนะเราก็ต้องการให้ลูกเชื่อฟังเราเหมือนกันพระเจ้าทรงต้องการให้เราจะเชื่อฟังพระเจ้า เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยต่อไปเรามาดูข้อที่เจ็ด แล้วข้าพระองค์ทูลว่า ข้าพระองค์มาแล้วพระเจ้าข้าในหนังสือม้วนก็มี เขียนเรื่องข้าพระองค์ สดุดีท่านมีความ ตั้งใจมอบถวายชีวิตของท่านแด่พระเจ้า เมื่อท่านได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ท่านทูลว่าข้าพระองค์มาแล้วพระเจ้าค่ะในหนังสือม้วนได้เขียนถึงท่านไว้ หนังสือม้วนหมายถึงสำเนาบท บัญญัติที่ดาวิด รับในวันราชาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์นะคะ เพื่อเป็น กฎบัตรพันธสัญญาในการปฏิบัติบริหารงานของท่านก็คือท่านเหมือนกับท่านต้องสัญญา ว่าเมื่อท่านเป็นกษัตริย์แล้วท่านจะต้องทำอะไรเนี่ยก็คือปฏิบัติตามตามกฎของกษัตริย์ และเป็นการเอ่ยถึงคำพยากรณ์ของพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จเข้ามาในโลกนะคะตามที่ผู้เผยพระวจนะหลายคนได้พยากรณ์เขียนบันทึกไว้ในม้วนหนังสือ เพื่อประกาศข่าวประเสริฐเรื่องความชอบธรรมของพระเจ้าและการอภัยโทษบาปของพระเจ้านะคะพระธรรมตอนนี้ก็เชื่อมโยงกับพระเยซูคริสต์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะพระองค์ทรงถวายพระองค์เองแด่พระเจ้า เรามาดูข้อที่ต่อไปข้อที่แปด ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์ปิติยินดีที่กระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ พระธรรมของพระองค์อยู่ในจิตใจของข้าพระองค์ สดุดีท่านมีความปิติยินดีภายในจิตใจของท่านมีความเต็มใจ ท่านปรารถนากระทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าพระธรรมของพระเจ้าอยู่ภายในจิตใจของท่านนะคะก็คือบทบัญญัติของพระเจ้าอยู่ในจิตใจของท่านอยู่เสมอ พระเยซูคริสต์เอง พระองค์ทรงมีท่าทีภายในจิตใจที่เชื่อฟังและปฏิบัติพระเจ้ารับใช้พระเจ้าจิตใจของพระเยซูคริสต์ทรงเป็นจิตใจเดียวกันกับพระเจ้าพระบิดานะคะก็คือมีความชอบธรรมพระเยซูคริสต์ทรง มีความชอบธรรม เป็นใจเดียวกันกับพระเจ้าพระบิดานะคะเรามาดูข้อต่อไปข้อเก้า ข้าพระองค์ได้บอก ข่าวเรื่องการช่วยกู้ในที่ ชุมนุมชนใหญ่ข้าแต่พระเจ้าตามที่พระองค์ทรงทราบแล้ว ข้าพระองค์ไม่ได้ยับยั้งริมฝีปากของข้าพระองค์ไว้เลยสดุดีได้ เป็นพยานเล่าถึงเหตุการณ์ที่พระเจ้าทรงช่วยเหลือช่วยกู้ท่าน ท่านบอกว่าท่านพูดในที่ชุมนุมชนใหญ่ก็คือในสถานที่นมัสการคนที่เชื่อในพระเจ้าใช่ไหมคะ ในสถานนมัสการพระเจ้าเขาก็จะมาชุมนุมกัน ท่านบอกว่าพระเจ้าทรงทราบท่าทีภายในจิตใจของท่านแรงจูงใจของท่านท่านไม่ได้ยับยั้งริมฝีปากของท่านที่จะประกาศนะคะเรื่องของพระเจ้าให้แก่เพื่อนมนุษย์ด้วยการฟัง ชีวิตของท่านเต็มไปด้วยการสรรเสริญเป่าประกาศถึงพระราชกิจอันสัตย์ซื่อและเปี่ยมด้วยความรักของพระเจ้าพระเจ้าทรงมีพระทัยเมตตากรุณาต่อมนุษย์ ทรงทำเพื่อประชากรคนของพระเจ้าท่านก็แนะนำสั่งสอนเราว่าพระเจ้าทรงประสงค์ให้เราประกาศคือท่านท่านเองท่านก็ไม่ได้ปิดปากเมื่ออยู่ในสถานนมัสการท่านก็สรรเสริญพระเจ้าประกาศเรื่องราวที่พระเจ้าทรงช่วยเหลือท่านนะคะก็ประกาศ ให้ ประชาชนคนของพระเจ้ารู้พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ แล้วท่านก็แนะนำสั่งสอนเราว่าพระเจ้าทรงประสงค์ให้เราประกาศเป็นพยาน มากกว่าเครื่องสัตวบูชานะคะก็คือสิ่งนี้พระเจ้าทรงประสงค์ในชีวิตของเรา เมื่อเรามีประสบการณ์ส่วนตัวกับพระเจ้าเราก็ควรพูดเป็นพยานประกาศบอกเล่าให้คนอื่นได้รับรู้โดยเฉพาะในสถานนมัสการนะคะ ให้เราพูดเป็นพยานให้กับทุกคนที่เข้ามาในสถานนมัสการนะ ให้เราพูดกับเขาเป็นพยานกับเขา แต่ถ้าในสถานที่ทั่วๆไปนะคะ เราเองต้องดูความเหมาะสมก่อนนะถ้านอกสถานนมัสการนะพูดง่าย ถ้ามันนอกสถานนมัสการเราก็จะเจอผู้คนมากมายหลายหลายความเชื่อนะคะเราต้องดูความเหมาะสมดูสถานการณ์ความเป็นไปได้ก่อนนะคะเราต้องดูคนด้วย <laughs> ต้องดูเขาด้วยว่าเขาเปิดใจหรือว่าไม่เปิดใจนะคะและเราเองต้องดูจังหวะดูเวลา ดูสถานที่ด้วยเมื่อเราไปนะก็คือข้างเมื่อนอกคริสตจักรนอกสถานนมัสการเราก็จะเจอคนหลายๆรูปแบบนะ เราก็ต้องดูดูสถานการณ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูข้อต่อไป ก่อนที่จะประกาศต้องดู <laughs> ในข้อที่สิบนะคะข้าพระองค์ไม่ได้งำ การอันชอบธรรมของพระองค์ไว้แต่ในจิตใจของข้าพระองค์ข้าพระองค์ได้พูดถึงความสัตย์ซื่อและความรอดของพระองค์ข้าพระองค์ไม่ได้ปิดบังความรักมั่นคงและความสัตย์ซื่อของพระองค์ไว้จากชุมนุมชนใหญ่โตนั้น แต่ดูดีท่านไม่เคยงำก็คือไม่ได้ปิดปากงำก็ปิดปากนะคะไม่ได้ปิดปากเงียบ ก็คือท่านไม่ได้เงียบ <laughs> หรือว่าไม่ยอมพูดเรื่องความชอบธรรมของพระเจ้าให้คนอื่นฟังนะคะท่านบอกท่านก็ไม่ได้เก็บไว้แต่ภายในจิตใจของท่านเองนะคะ ท่านไม่ได้ปิดบังท่านบอกว่าท่านก็พูดนะท่านก็บอกและถึงความรักมั่นคงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าความจริงของพระเจ้าท่านก็พูดนะคะ ท่านก็พูด กับทุกคนที่อยู่ในสถานนมัสการของพระเจ้า ท่านเองท่านก็เปิดปากพูดถึงความสัตย์ซื่อความรอดที่มาจากพระเจ้า ท่านพูดเป็นพยานพระเจ้าทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์นะคะเมื่อพระองค์ทรงสัญญาอะไรกับเราไว้ ถ้อยคำของพระเจ้าในพระคริสตธรรมคัมภีร์เนี่ยมีพระสัญญาของพระเจ้ามากมายถ้าเรารู้เราสามารถที่จะ มั่นใจในพระสัญญาคือพระพระสัญญาของพระเจ้าอยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ใช่ไหมถ้าเรารู้ว่าสิ่งใดเป็นพระสัญญาของพระเจ้าเราจะมีความมั่นใจเมื่อเราเผชิญเหตุการณ์เราจะมั่นใจว่าพระเจ้าทรงสัญญาไว้อย่างเงี้ย พระธรรมตอนไหนและพระเจ้าสัญญาไว้อะไรกับเรานะคะเราจะมีความมั่นใจในพระองค์พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงเมื่อพระองค์ทรงสัญญาและพระองค์ทรงกระทำแน่นอนนะคะ พระเจ้าทรงรักเราอยู่เสมอนะคะให้เรามั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้า เรามาดูข้อต่อไปข้อสิบเอ็ด ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์อย่าทรงยึดเหนี่ยวพระกรุณาคุณของพระองค์จากข้าพระองค์ขอให้ความรักมั่นคง และความสัตย์ซื่อของพระองค์สงวนข้าพระองค์ไว้เป็นนิจ ดาวิดอธิษฐานวิงวอนขอความช่วยเหลือช่วยกู้จากพระเจ้าในความทุกข์ร้อนใจของท่านในขณะนั้น ท่านขอพระเจ้าอย่า ทรงยึดเหนี่ยวพระ กรุณาคุณของพระเจ้าไปจากท่านนะคะท่านขอให้ขอให้ความรักมั่นคงและความสัตย์ซื่อของพระเจ้าทรงสงวนรักษาชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของท่านไว้เป็นนิจ ท่านก็ขอจากพระเจ้านะท่านก็ได้นำสั่งสอนเราว่าพระเจ้าทรงมีความรัก ที่มั่นคงกับเราพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อต่อเราอยู่เสมอให้เราอธิษฐานอยู่เสมอขอความรักความเมตตากรุณาขอพระเจ้าทรงสงวนรักษาชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราไว้นะคะดาวิดท่านขอมาแล้วนะและท่านก็ได้พูดง่ายๆท่านก็สอนเราให้เราขอ เพราะพระเจ้าทรงรักษาจิตวิญญาณของเราเมื่อเราขอนะคะให้พระเจ้ารักษาจิตวิญญาณของเราพระองค์ก็จะทรงรักษาจิตวิญญาณของเราด้วยเช่นเดียวกันตามพระสัญญาเรามาดูข้อต่อไปข้อสิบสอง เพราะความชั่วได้ล้อมข้าพระองค์ไว้อย่างนับไม่ถ้วนความบาปผิดของข้าพระองค์ตามทันข้าพระองค์จนข้าพระองค์มองอะไรไม่เห็น มันมากกว่าเส้นผมบนศีรษะข้าพระองค์จิตใจของข้าพระองค์ก็ฝ่อไป สดุดีท่านอธิษฐานทูลวิงวอนขอต่อพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงช่วยท่านให้รอดพ้นจากผลร้ายในความผิดบาปที่ท่านเคยทำไว้ในอดีตนะคะก็ท่านก็ทำความผิดบาปอย่างไว้เนาะ ท่านก็บรรยายว่าเพราะความชั่ว ได้ล้อมตัวท่านไว้อย่างนับไม่ถ้วนก็คือท่านได้ทำความผิดบาปไว้และความบาปก็ท่วมตัวท่านนะพูดง่ายจิตใจของมนุษย์มีแนวโน้มที่จะกระทำความผิดบาปต่อพระเจ้า อันนี้ความบาปผิดของท่าน ไล่ตามทันท่าน ท่านก็สังเกตว่าสิ่งที่พวกศัตรู วางแผนการที่จะทำลายท่านพวกเขาลุม รวมตัวกัน พวกเขารวมตัวกัน หาเรื่องท่าน ท่านต้องเผชิญกับความเดือดร้อนหลายหลายเรื่องนะคะก็คือ พวกเขารวมกันก็หาเรื่องท่านทำให้ท่าน ร้อนอกร้อนใจแล้วก็เป็นภาระหนักที่ท่านรับไม่ไหวนะท่านก็ร้องไห้ก็คือก็คือมันอัดอั้นตันใจไว้ไม่ไหวแล้วท่านก็ร้องไห้ออกมานะคะท่านก็ร้องไห้คร่ำครวญกับพระเจ้าท่านร้องไห้จนท่านบอกว่า ตาของท่านมองอะไรไม่เห็นนะคะ ก็ร้องไห้จน ตาตามันมองไม่เห็นน้ำตามันท่วม นอง แล้วก็มีอีกความหมายหนึ่งก็คือความผิดบาปของท่านมีมากมายจนทำให้ตาฝ่ายจิตวิญญาณของท่านมองไม่เห็นสิ่งอื่นก็คือท่านไม่มองท่านมองไม่เห็นทางออกของปัญหา ก็คือความทุกข์ใจของท่านในขณะนี้ท่านมองไม่เห็นทางออกของปัญหาท่านเผชิญอยู่กับปัญหานะคะมันมี มาก หมายความว่าขณะที่ท่านกำลังเผชิญเนี่ยมันมีมากความบาปของท่านด้วยเช่นเดียวกันมีมากกว่าเส้นผมบนศีรษะของท่านเสียอีกนะท่านก็บอกเป็นความผิดบาปทำให้จิตใจของท่านฝ่อไปนะคะเพราะท่านก็มีความหวาดกลัวขึ้นมานิดๆอ่ะพูดง่ายๆเพราะว่าท่านได้ทำความผิดบาปกับพระเจ้าท่านก็มีความหวาดกลัวอยู่นิดๆนะคะท่านก็ขอพระเจ้า แล้วก็ร้องไห้คร่ำครวญกับพระเจ้าในความผิดบาปของตัวเองนะคะขอพระเจ้าช่วยท่านเนี่ย ต่อไปในข้อสิบสาม ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพอพระทัยที่จะทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเร่งมาสงเคราะห์ข้าพระองค์เถิด สดุดีท่านอธิษฐานขอพระเจ้า ทรงเต็มใจที่จะช่วยกู้ท่านขอพระเจ้าทรงเมตตากรุณามาช่วยสงเคราะห์ท่านช่วยเหลือท่านเร็วๆนะคะเพื่อให้ผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้ด้วยดีอย่างปลอดภัยนะคะท่านก็วิงวอนขอพระเจ้ามาเร็วๆเข้าเนี่ย ต่อไปข้อสิบสี่ ขอให้ผู้ที่ มุ่งฉวยเอาชีวิตของข้าพระองค์ได้อายและเกิดความยุ่งเหยิงด้วยกันขอให้ผู้ ผู้ที่ปรารถนาที่จะให้ข้าพระองค์เจ็บนั้นต้องหันกลับไปและได้ความอัปยศ สดุดีท่านอธิษฐาน ร้องขอต่อพระเจ้าขอพระเจ้าทรงช่วยท่านให้รอดพ้นจากสถานการณ์ที่ท่านกำลังเผชิญอยู่นี้นะคะ ท่านก็ขอพระเจ้าทรงยกโทษ ขอโทษทีท่านขอพระเจ้าทรงยกโทษในความผิดบาปของท่านและท่านก็ขอพระเจ้าทรงลงโทษผู้ที่รังควานข่มเหงท่าน ท่านไม่คิดที่จะทำร้าย ทำลายพวกเขานะคะคือท่านมีความหวังดีท่านก็รักพวกเขา ท่านไม่เคยคิดที่จะ คิดไม่ดีกับพวกเขาแต่พวกเขากลับไม่ได้หวังดีกับท่านไม่ได้รักท่านเลยนะคะพวกเขากลับตรงกันข้ามตั้งตัวเกาะต่อต้านเป็นศัตรูคู่อริกับท่าน พวกเขา มุ่งฉวยโอกาส จะเอาชีวิตของท่านให้ได้นะพูดง่ายท่านก็ ท่านขอให้พวกเขาได้รับความอับอายนะคะท่านก็ขอพระเจ้าที่จะให้พวกเขาได้รับความอับอายเพราะท่านไม่ได้คิดร้ายต่อพวกเขา และให้พวกเขาจะต้องให้พวกเขาต้องเกิดความยุ่งเหยิงก็คือขอให้พวกเขาที่จะสับสนโอลหม่าน อยู่ในกลุ่มนั้นน่ะก็คือพูดกันไม่เข้าใจเนี่ยให้ทะเลาะกันเองนะพูดง่ายๆให้เขาให้พวกเขา สับสนกันเองนะคะให้มีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน พวกเขาก็ต้องหันหลังกลับท่านก็ขอให้พวกเขาหันหลังกลับ ไม่ต่อสู้กับท่านน่ะและให้พวกเขาได้รับความอัปยศอดสูนะคะไม่มารบกวนท่านอีกต่อไป เรามาดูข้อต่อไปข้อสิบห้า ผู้ที่พูดกับข้าพระองค์ว่ากุยกุยนั้นขอให้เขาต้องตะลึงเพราะความอายของเขา สดุดีขอให้พระเจ้าทรงกระทำแก่ผู้ที่ข่มเหงท่านในขณะนั้นพวกเขาก็พากันมาล้อเลียนเยาะเย้ยท่านอะว่ากุยกุยเนี่ยเป็นลักษณะของ คนบาป ความบาปที่ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่เกิดพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้มีศีลธรรมมีคุณธรรมในจิตใจ แต่มนุษย์ก็เป็นทาสของความบาปนะคะก็ทำให้พวกเขากลายเป็นคนที่ไม่มีศีลธรรมไม่มีคุณธรรมในจิตใจก็จะเป็นคนที่ มีความขี้อิจฉาริษยาชอบเยาะเย้ยชอบพูดถากถางดูหมิ่นดูถูกเหยียดหยามคนอื่นนะคะ ก็เป็นบาปที่ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่เกิดท่านก็ขอพระเจ้าทรงลงโทษให้พวกเขาเหล่านั้นต้องได้รับความอับอายก็คือให้คำพูดนั้นก็กลับย้อนไปหาพวกเขาเองเนี่ยพูดง่ายๆต่อไปข้อสิบหก ขอให้บรรดาผู้แสวงหาพระองค์เปรมปรีและดีใจในพระองค์ขอให้บรรดาผู้ที่รักความรอดของพระองค์กล่าวเสมอว่าพระเจ้าใหญ่ยิ่งนัก สดุดีท่าน อธิษฐานขอให้บรรดาผู้ที่แสวงหาพระเจ้าได้รับการปลดปล่อยจากการเป็นทาสของความบาปก็คือไม่เป็นทาสของความบาปแต่ได้รับอิสรภาพฝ่ายจิตวิญญาณก็คือได้รับการปลดปล่อย ให้มีความเปรมปรีนะคะมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้า ขอให้บรรดาผู้ที่รักพระองค์ได้รับความรอดของพระเจ้า ก็หลุดพ้นจากอำนาจของความบาปพูดง่ายๆ คนชอบธรรมนะคะก็หลุดพ้น คนชอบธรรมก็จะร้องกล่าวสรรเสริญพระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักนะคะ เราก็จะสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอตลอดชีวิตของเรานะคะเราหลุดพ้นแล้วนะคะความบาปนี้เพราะพระเยซูคริสต์ทรงไถ่ ชีวิตเราแล้วเรามาดูข้อต่อไปข้อสิบเจ็ดสุดท้าย ปาก ฝ่ายโทษทีฝ่ายข้าพระองค์ยากจนและขัดสน แต่องค์พระผู้เจ้าทรงเอาพระทัยใส่ข้าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขออย่าทรงรอช้าพระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์และเป็นผู้ช่วยกู้ของข้าพระองค์สดุดีท่านยอมรับว่าท่านเป็นคนยากจนและขัดสนก็หมายถึงว่าเป็นคนที่บกพร่องฝ่ายจิตวิญญาณนะคะท่านก็บกพร่องฝ่ายจิตวิญญาณ พี่เพชรก็มีบกพร่องฝ่ายจิตวิญญาณเราทุกคนมีทุกคนนะคะเรารู้ว่าเราช่วยตัวเองให้รอดไม่ได้เราต้องการพึ่งพาพระเจ้าชีวิตของท่านนะคะก็ยอมรับท่านบอกว่าท่าน ยากจนขัดสนท่านเป็นคนบกพร่องฝ่ายจิตวิญญาณในชีวิตของท่านท่านไม่มีอะไรเลยนะคะทุกสิ่งที่ท่านมีในชีวิตของท่านพระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานให้ และสภาพภายในจิตใจของท่านตอนนี้ท่านบอกว่าท่านกำลังย่ำแย่ ท่านต้องการพึ่งพาพระเจ้าท่านต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้าท่านก็ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเอาใจใส่ท่าน ท่านอ้อนวอนขอพระเจ้าอย่าทรงรอช้าขอพระเจ้าทรงช่วย เป็นผู้อุปถัมภ์ของท่านขอพระเจ้าทรงช่วย เหลือช่วยกู้ท่านให้รอดพ้นจากความผิดบาป และรอดพ้นจากอุปสรรคปัญหาต่างๆในการดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าท่านก็แนะนำสั่งสอนเรา ชีวิตของเราเนาะเราตอนนี้เราอยู่ในพันธสัญญาใหม่พระเยซูคริสต์ทรงชำระความผิดบาปของเราแล้วนี่เราไม่ได้อยู่ภายใต้บาป เราชนะความบาปความตายนั่นแล้วนะคะเราสามารถที่จะควบคุมบังคับตัวเองได้เรามีสันติสุขเพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงอยู่กับเรานะคะ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเสริมกำลังและอวยพระพรน้องๆในทุกย่างก้าว